Nothing on you. I know you feel where I'm coming from. Regardless of the
ครับผม เดี๋ยวจะมาทดสอบแสงเลเซอร์ตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นหัวปรับลายได้ครับ หมุนที่หัวไฟเลเซอร์นะครับ ตัวนี้เล่นสนุกครับในงานปาร์ตี้ ครับ ทีนี้จะใช้แบบเป็นลำแสงตรงนะครับ ถอดหัวออก ตัวนี้แสงแรงมากครับ แล้วก็ส่องไกลด้วย ตัวนี้สามารถใช้งานตอนกลางวันได้เลยนะครับ ไว้ส่องชี้เป้า นี่ต้นไม้อยู่ประมาณ 200 เมตรครับ นี่ขออยู่ประมาณ 600 ถึง 800 เมตรครับ แสง รับแสง ตัวนี้คุ้มครับ เกินราคา มีติดตัวไว้เล่น ครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ สนใจกดลิงก์สินค้าได้ที่ใต้คลิปครับผม